สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเม้าท์ข่าวดังอีกเช่นเคยค่ะ
ใช่ค่ะ อยู่กับเราสองคนนะคะไม่พลาดที่จะมีเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงนะคะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะมาที่คนแรกเลยนะคะสำหรับหนุ่มอารมณ์ดีนะคะ
เออ
อย่างหนุ่มซันนี่สุวรรณเมธานนท์ค่ะ ที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวทีไรเนี่ยก็มักจะปล่อยมุกตลกตลกฮาๆนะคะออกมาให้เราเนี่ยได้ขำกันตลอดค่ะ
อืม อ๋อ เออเออเออ
เรียกว่าตอนนี้นะคะ หนุ่มซันนี่ค่ะหลังจากที่ห่างหายจากวงการบันเทิงเนี่ยหายหน้าหายตาไปนิดนิดนึงสักพักหนึ่งนะคะเออไม่ค่อยเห็นวงการไม่ค่อยเห็น
อืมก็หายไปสักพัก เรียกว่าสักพักใหญ่เลยก็ได้
ผลงานเท่าไหร่ช่วงนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหนุ่มซันนี่กลายมาเป็นคุณพ่อลูกสองแล้วค่ะเพราะหลายคนตกใจว่าไปมีลูกตอนไหนอ่ะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
อืม เฮ้ย เออ
แต่ก็คือสรุปก็คือลูกหมายถึงน้องแมวนั่นเองอ่า
อ๋อ เออเออ
แถมหนุ่มซันนี่เนี่ยยังบอกว่าหลงน้องแมวสุดๆ ไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อนเออก็คือซันนี่บอกว่าจะเรียกทาสแมวก็ไม่ใช่เออแต่คือรักน้องแมวมาก
อืม
เมื่อนักข่าวถามว่าแล้วน้องแมวชื่ออะไรอ่ะหนุ่มซันนี่ก็บอกว่าคนโตชื่อแหลมจ่อยดีแล้ว
ชื่อแปลกๆนะ
ชื่อแปลกมาก ชื่อน้องแหลมจ่อยดีแล้วสุวรรณเมธานนท์อ่ะ
เออมีมีนามสกุลด้วย
อ่ะส่วนอีกคนค่ะชื่อน้องหลี่มู่ไป่สุวรรณเมธานนท์
เออก็คือทุกทุกตัวเนี่ยมีนามสกุลอยู่แล้วอืมเป็นลูก
ใช่แล้วข่าวถามว่าแล้วแล้วเวลาเรียกเรียกเรียกน้องแมวเรียกว่าอะไรเออเรียกลูกรักคนนึงกับอีกคนเรียกอ้วน
เอ้า
แต่ไม่เรียกชื่อเต็มเพราะว่ายาวไป อะไรอย่างนี้นะ ส่วนเรื่องหัวใจนะคะหนุ่มซันนี่บอกว่ายังโสดสนิทอ่ะเมื่อถามว่ามีสาวๆใน
อืม
direct ไอ จี มาจีบหรือเปล่า เพราะว่าสาวๆหลายคนก็หมายปองนะคะ เพราะว่าหนุ่มซันนี่ก็แบบหล่อเหล่านะคะอ่ะ
อืมอืม
ไปฟังคำตอบค่ะบอกเลยว่าคำตอบพีคมากอ่ะเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
หนุ่มนะ ผมงอกหมดแล้วเนี่ย
ลูกอ่อนไงช่วงนี้
ใช่ใช่ใช่ครับเป็นลูกชายสอง
เป็นไงคะทำไมใจอ่อนมาเลี้ยงเองเพราะปกติก่อนนั้นนี่พี่ซันนี่บอก
อยู่ดีๆก็ได้มาครับผมก็มันเป็นเป็นพรหมลิขิต
ทำไมอะใครใครยัดเยียด
ครับผมก็มีคนมาให้เลี้ยงใช่ฮะก็กลายเป็นลูกชายเราไม่เคยรู้สึกรักอะไรขนาดนี้
เออ
เออออกมาก็คิดถึง กลับแล้ว
เออ ออนออนเก่งออนเก่งกว่ามาโนดไหมคะหรือว่ายังไง
ผมไม่รู้ลืมไปแล้วเนี่ย
หรอ
ผมไม่รู้เป็นใครแล้วลืมไปแล้ว
ลืมไปเลยเหรอ
มีแต่ลูกรักสองคนนี่แหละโอ้โหรักมากเลยครับ
เออ
ชื่ออะไรบ้างชื่ออะไรบ้าง
แหลมจ่อยดีแล้วพี่คนโตชื่อแหลมจ่อยดีแล้วฮะ
ไม่ใช่คนเดียว
คนเดียวในคนเดียว ใช่แหลมจ่อยดีแล้วสุวรรณเมธานนท์
เออ
ใช่
ที่
อีกคนนึงชื่อหลี่มู่ไปสุวรรณเมธานนท์
อ๋อ ที่ที่ที่มา
ไอ้นะ
เต็มแหลมจอยที่แล้ว
เรียกลูกรักคนหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งเรียกอ้วน
อ่า อ๋อ
อ๋อแล้วทำไมไม่เรียกชื่อที่ตั้งมา
มันยาวไง
<laughs> ที่มาของ
เฮ้ยแหลมแหลมจ่อยดีแล้วมานี่ก่อน
อ่า
พอไปเรียกเสร็จเขาเดินไปไหน
ที่มาของ ที่มาของชื่อมันยังไงพี่ซันนี่แหลมจ่อยนี่แล้ว
มันเหมาะกับหน้าเขาครับ
อ๋อหน้าเขาแหลมอย่างเงี้ยเหรอ
หน้านังแหลม
ไม่หรอกมันดูแบบ
จุ้มลิ้ม
มันต้องชื่อเนี้ย
อ๋อ
ครับ
หาคนมาช่วยเลี้ยงไหมล่ะต้องสองตัว
ไม่ดีเราต้องเลี้ยงเองเป็นหน้าที่รับผิดชอบของเราเพราะเขาคือลูกลูกลูกเราครับผมเป็นลูกชายทั้งคู่
กี่ขวบกี่ขวบตอนนี้กี่เดือน
คนหนึ่งขวบ ครึ่งคนหนึ่งเนี่ยเดือนนี้วันวันเกิดเขาเดือนนี้
จัดปาร์ตี้ให้ไหมคะ
อะไรนะ
จัดปาร์ตี้วันเกิดให้ไหมคะ
ไม่ต้องขนาดนั้นมั้งเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเกิด
รู้ละ
ไม่รู้เขาผมว่าไม่รู้ด้วยซ้ำไม่รู้วันเดือนปีอะไรเขายังไม่รู้เลยผมว่า
เรากำหนดเองได้ไหมพี่
อะไรนะ
กำหนดเองได้ไหมจะได้แบบว่ามีวันให้เขาไง
ไม่ได้ไม่รู้วันเกิดรู้วันเกิดรู้ใช่
อ๋อ
แต่เขาแค่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาเกิด
เวลาเวลาออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยใครใครดูแลเขาหรือเขาดูแลกันเอง
มีหลายเรือกันเองได้ครับผม ก็เมื่อวานเมื่อวานผมไม่อยู่บ้านเขาก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไปซื้อของกับแฟน เออ จริง
แล้วเขากลับมายังไง
อะไรนะนั่งมอเตอร์ไซค์กลับมาไปกลับพี่วินบอกแล้วส่งล้อผม
คุณเถอะ
แล้วบ้านผมเป็นล็อกดิจิตอลด้วยสแกนนิ้วห้อง เก่ง นี่ไม่อยู่ก่อนนี้ออกไปทำอะไรไปทำไปเล่นหุ้นแล้วมั้ง ไม่รู้ไปทำอะไร
รับชวนเข้าวงการไหม
อะไรนะครับ
จะรับ
ก็
ต้องถามเขาก่อน
มีความโสดมันมันดีใช่ไหมแบบ
ไม่ได้คิดว่าดีหรือไม่ดีอ่ะเออมันก็อยู่อยู่อยู่อย่างนี้ของเราไป
อืม อืมแต่พี่ซันนี่ตั้งใจจะเป็นโสดแล้วใช่ไหมคะ
แบบนี้ ไม่ได้ตั้งใจครับผม
หรอไม่เอา
ไม่ใครตั้งใจอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ตั้งใจเรียน มันคนละประเด็นกัน
ก็ จะไม่มีแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจจะเล่นสนุกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
อ่ะจริงๆจะมีมีจะมีโอกาสลุ้น
รอมาไงเราก็รอ
อ๋อรอมา
รู้แต่บอกผมแก่แล้วปล่อยให้เขาเอาผมอยู่อย่างนี้แหละ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือมันมันมันยังไม่เจอคนที่ใช่จริง
เขาไม่อยากอยู่กับผมนะครับผม ผมเออเออลูกติดอีกเศร้า
คนต่อแต่คนต่อคิวเยอะนะพี่ซันนี่
ไม่มี direct ในไอ
ไม่มีเลยฮะ
จี มาจีบนี่เหรอคะ
เออ
อะไรนะครับ
แบบ direct ใน ไอ จี เข้ามาจีบอะไรอย่างงี้
ไม่มีไม่มีครับผม
เออ
ๆเปิดดูเฟซหรือเปล่า
มีแต่แบบบอกว่าผมเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ พอดี
ขอยืมขอบัตรหน่อย
พอดีผมเนี่ยบาดเจ็บอย่างนู้นอย่างนี้ขอยืมตังค์ ครับ
เราก็เจอเราก็เจอเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
เป็นไงคะตอนที่แบบมีการ
ก็ดีก็ดีครับหมอปลาก็มาครับบางที ผมหมอปลานะครับผมว่าบ้านคุณมีผีเอามาให้ผมสักห้าร้อยแล้วผม
พี่พี่
จริง
เจอเยอะไหมคะ
หมอปลาปลอมไม่ไม่เยอะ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  นิดนิดหน่อยหน่อยครับผม
มีโรนัลโดที่ที่เจอ
ใช่โรนัลโดโรนัลโดพิมพ์ไทยด้วยนะ
เอ่อ
เออ
ตอนตอนเห็นครั้งแรกคือนี่ความรู้สึกแรกคือยังไง
ก็ดีนะฮะรู้สึกดีครับผมใช่ได้คุยกับโรนัลโด
แล้วตอบตอบเขาไปว่ายังไง
อะไรนะ
ได้ตอบเขาไปว่ายังไง
ไม่ตอบดีผมจะตอบเขาทำไมล่ะ
สรุปว่าคือหนุ่มซันนี่บอกว่าไม่มีเลยมีแต่อะไรโรนัลโดอะไรนะ
อ๋อนักฟุตบอลเหรอ
ใช่แล้วเป็นคนไทยนะพี่ภาษาไทยทักมาด้วย
อืมอ๋อ
เออ
ก็คือเป็นพวกมิจฉาชีพ
ใช่พวกแบบเออแต่
เออเป็นพวกมิจฉาชีพนั่นแหละเออ
เออมาทักมาแบบเล่นอะไรอย่างงี้ก็คือแบบสรุปก็คือยังโสดสนิทนั่นเองถ้าถามว่าอยากโสดไหมหนุ่มซันนี่ก็บอกว่าไม่ได้อยากโสดหรอก
อื ม อ๋อเออก็จีบได้เออ่
ใช อ่ะโอเคนะคะ
มาปิดท้ายกันที่สาวใบเตยอาสยามเออ
ค่ะ
ไม่สั้นถึงหูอย่าเรียกหนูว่าใบเตยเออที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังประสบปัญหาอาการลองโควิดหลังจากหายโควิดแล้วสาวใบเตยก็ยังมีการอาการเนี่ยไออยู่บ้าง
ใบเตย อ่า อืมค่ะ
เออหอบเหนื่อยผมร่วงหนักมาก และที่สำคัญกระทบกับการร้องเพลงอีกด้วยเออ แถมล่าสุดยังโดดมารับงานข้ามช่องอีกด้วย
อืม
เพราะว่าเดือนมิถุนายนนี้ใกล้หมดสัญญากับค่ายเก่าแล้วเออ
อ๋ออย่างนี้นี่เองค่ะ
และพร้อมที่จะเป็นอิสระอย่างเต็มตัว แล้วเรื่องเพลงเนี่ยยังไง เพราะว่าออกจากค่ายเก่าแล้วจะเอามาร้องได้ไหมไป
เออเพราะจะติดลิขสงลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่า
เออนู่นนี่นั่นอะไรยังไงหรือเปล่าก็เดี๋ยวไปฟังคำตอบจากสาวใบเตยได้เลยค่ะ
มีกังวลเรื่องอาการลองโควิดอะไรอย่างงี้ไหมคะเตย
ก็นิดนึงค่ะ เอาจริงตอนนี้ก็แบบเหมือนยังยังมีแบบไอไอเล็กๆ แล้วก็ยังเหนื่อย เพราะว่านี่เป็นหอบด้วย มันก็เลยมีมีมีเอฟเฟกต์ประมาณนึงแล้วก็แบบผมร่วงหนักมาก
อ๋อก็แสดงว่าเป็นลองโควิด
ใช่ค่ะ
จริงๆตอนที่เราเป็นนั่นคือเราได้รับต้องทานยาฟาวิด้วยไหมหรือว่าไงคะ
ทานห้าวันเต็ม
อืม
ใช่ค่ะ เอ็กซเรย์ค่ะไม่ลงค่ะเอ็กซเรย์แบบสามรอบเลยทั้งทั้งตั้งแต่ตอนเป็นแล้วก็ช่วงช่วงอยู่โรงพยาบาลเพราะอยู่โรงพยาบาลแบบเจ็ดวันเต็มใช่ค่ะแล้วก็ก่อนออกจากโรงพยาบาล
อืม
นิดนึงความจริงมีมีกับเรื่องคอมากเพราะว่าพอไปไปเล่นคอนเสิร์ตมาล่าสุดก็รู้เลยว่าแบบร้องเพลงโคโยตี้ค่ะพี่ไม่ถึงแล้ว
<laughs> นี่เสียงเออ
ใช่ใช่ ก็สัญญาณดีอยู่แล้วเพราะว่าอีกแบบว่าไม่กี่เดือนหมดสัญญาแล้ว
<laughs> หมายความว่ายังไงคะอธิบายหน่อยค่ะแม่ใบเตย
ค่ะ เอ่อตอนนี้ก็ได้ได้เป็นการตัดสินใจ ค่ะ
ว่าเป็นอิสระ
ใช่ค่ะ
เออแล้วหลังจากนี้มันมีพวกเกี่ยวกับตัวของของหลายๆคนจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เพลงเก่าๆที่เราเคยร้องไว้อย่างเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างคะ
ซื้อหมดเลยค่ะ
เหรอ
เหมา
กวาดกวาดเหมามาเลย
ใช่เพราะใบเตยคือเราคือ นักร้องก็ยังบอกตัวเองว่าเราคือนักร้องเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกเพลงของเราอ่ะมันคือเพลงของเราอ่ะอืมก็คุยกับค่ายหมดแล้วค่ะโอเคค่ะโอเค
ช่วงช่วงเดือนไหนคะที่จะสิ้นสุดสัญญาเลย
เออหมดสัญญาเลยก็คือ มิถุนายนนี้
หลังจากมิถุนาจะได้เห็นใบเตยในความแบบหลากหลายรับงานหลายช่องมาก
หลากหลายสุดสุดขั้ว
ตอนนี้มันมีติดต่ออะไรหรือยังคะมีชื่อคุยหรือยัง
เออมีบ้างค่ะมีบ้างแล้ว
ใจหายไหมคะด้วยความนามสกุลอาสยาม
ใจหายมากใจหายแต่เอาจริงๆสำหรับใบเตยมันมันไม่ไม่ได้เป็นเรื่องของการแบบว่า จากลาอะไรอย่างนี้เลยนะมันคือมันคือเอาจริงๆแล้วอ่ะเราก็ได้ร่วมงานแบบ แบบค่ายก็ได้แบบว่าหลังๆเป็นแบบเขาเรียกว่า ธุรกิจเพลงไร้พรมแดนมามาสักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็แค่ทำให้แบบเราเราเราก็คือ ตัวใบเตยอ่ะมันก็คืออาสยามไปครึ่งหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเมื่อเมื่อวันที่ออกมานะวันนี้เรามีครอบครัวมีลูกแล้วเหมือนแค่ได้แค่ได้ใช้ชีวิต
อืม
ในของเราแบบปกติเรื่องการทำงานเนี่ยให้เป็นเรื่องของการ collab กันทั้งหมดมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คืออย่างกับค่ายใบเตยอ่ะก็ยังมีชิ้นงานหลาย ๆ ชิ้นที่ยังต้องค้างคาอยู่ในปีนี้
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังร่วมงานกัน
อย่าง อย่างชื่อล่ะคะใบเตยถ้าหลังจากมิถุนาแล้วจะเปลี่ยนเป็นสุธีวันเลยไหมหรือว่าเป็นยังใช้อาสยาม
ตลอด ไม่อ่ะเหมือนเดิม
ยังใช้อาสยาม
ใช่ ใช้ได้ค่ะใช้ได้ ซื้อมาหมดแล้ว ซื้อลิขสิทธิ์เตรียมมาหมดแล้ว
เห็นแม่บอกว่าจะจะจะขอใช้นามสกุลไปก่อน
ใช่ก็เอาจริง ๆนะถึงต่อให้ไม่ใช้หรือไม่มีใน ไอ จี หรืออะไรอ่ะ คนก็ยังเรียกอย่างนั้นอยู่แล้ว มันเป็นอะไรที่แบบลืมไม่ได้ใช่ ซึ่งเราเราเราไม่ได้ซีเรียสกับตรงนี้เลยค่ะ ใช่ เพราะสุดท้ายแล้วก็ทุกคนก็คงเรียกอย่างนี้แหละ
อ๋อก็ยังแบบที่สาวใบเตยบอกก็คือเขาซื้อลิขสิทธิ์อะไรเรียบร้อยแล้วจะอะไรยังไง
ค่ะ ใช่ก็คือซื้อมาจากเฮียหอหมดแล้ว
เออใช่จะอะไรยังไงก็รอติดตามผลงานใบเตยอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะแต่บอกเลยว่าการแบบหมดสัญญาจากค่ายครั้งนี้ก็คือ
จบกันด้วยด
จบกันด้วยดีไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ
ีไม่มีอะไร เออเขาแค่ออกมาอิสระเออทางเฮียฮอก็ไม่ได้ว่าอะไรเออ
ใช่ ถูกต้องเพราะใบเตยก็บอกว่าพอจะมารับงานอิสระเนี่ยก็กังวลเหมือนกันเพราะว่าใบเตยนี่ก็คือเริ่มมาจาก
อืม
เฮียเลยก็คือทาง่ค่ายเก่าก็คือดูแลตลอดอะไรอย่างนี้
เออใช ยังไงก็ส่งกำลังใจแล้วก็รอติดตามผลงานของสาวใบเตยกันนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ค่ะรายการเม้าท์ข่าวดังของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้วเออพบกับพวกเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาห้าโมงตรงผ่านช่องทางมาดามเม้าท์ค่ะหรือว่าอีกช่องทางหนึ่งคือ
ใช่ค่ะ ทางช่อง YouTube Madame Channel นั่นเองนะคะและวันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ